อันนี้เป็นการใส่โครงลิ้นชัก โครงลิ้นชักระบบ2ตอน เราจะใส่ไงเนี่ย ให้เวลาที่ยึดรางไปเนี่ย ได้โดนกับโครง เพราะบางทีเรากัดระยะโครงแล้วเนี่ยบางทีอาจจะมีการหลุดบ้างก็มีแต่เดี๋ยวลองใช้วิธีนี้ครับจะคำว่าหลุดออกจากโครงจะไม่มีเลย สมมติว่า ตัวนี้คือแผงข้างที่เราจะวางรางลิ้นชักปกติเราต้องใส่โครง เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะรับ นะครับรับตัวลิ้นชักเราจะใส่โครงแนวนอนท่านี้เพื่อที่เราว่าเอาลิ้นชักเนี่ยลงไป เพื่อที่จะยึดมัน ให้น็อตเนี่ยมันยึดโดนโครง นะครับให้น็อตเนี่ยมันยึดโดนโครง ตอนนี้วิธีเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรากัดระยะผิด บางทีเนี่ย รางเนี่ยไม่โดนตำแหน่งโครงโอกาสที่ผิดพลาดก็มีบ้าง ในกรณีที่เราไม่แม่นนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมีวิธีที่ให้แม่นยำแบบนี้ก็คือเราจะวางโครงท่าตั้ง อาจจะสงสัยโครงท่าตั้งแล้วมันไอ้รางลิ้นชักเนี่ยมันจะไปโดนได้ยังไง
นี่ก็คือโค้ง
โครงที่ยิงเสร็จแล้วตัวเนี้ยเดี๋ยว แผงมันจะเป็นแผงนี้นะครับแผงท่าตั้ง ตั้งลักษณะนี้ แล้วตัวลิ้นชักเนี่ยจะวางแนวนี้ ในที่บอกว่าให้ยิงโครงท่าตั้งเนี่ยโอกาสที่หลุดเนี่ยมันไม่มีเพราะไงเดี๋ยวลองดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรางลิ้นชักเนี่ย สมมติว่าลิ้นชักเราระยะแค่นี้ มี3ใบนะครับแต่ละใบก็ระยะบางทีไม่เท่ากันลักษณะโครงท่าตั้งนี้นะครับแต่ว่าให้โค้งเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกับรูน็อตที่เราจะยิง
โค้งแต่ถ้าเราทำ
อันนี้ก็คือหน้าลิ้นชักด้านนี้จะเป็นชนละเดี๋ยวลองเลื่อนรางมาดู นะครับ เห็นไหมครับรูมันจะต้องตรงกับโครง ตัวนี้ก็อันกลางรูกลางก็ตรงกับโครงส่วนตัวริมเนี่ยตัวริมนี่มันโดนอยู่แล้วโดนตัวนี้อยู่แล้ว นะครับ ตัวริมนี่เวลายึดไปยังไงมันก็ต้องโดนตัวนี้อยู่แล้ว จะต้องวางโครงอยู่ตำแหน่งไหนไหนเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่มันอย่างเงี้ยมันก็จะ
นะครับ คราวนี้ ตัวตั้งเพราะฉะนั้นเวลา
ไม่มีโอกาสหลุดออกจากโครงยังไงมันก็โดนโครงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการวางโครงซึ่งบางครั้งเนี่ยเราส่วนมากจะวางท่านอน อันนั้นก็ถูกแต่ว่าโอกาสที่เราคำนวณระยะผิดไปเงี้ยมันก็จะไม่โดนโครงนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยถึงเราคำนวณผิดยังไงมันก็ยังโดนโครงอยู่ดี นะครับ เดี๋ยวบางท่านอาจงงก็คือลักษณะ มันจะตั้ง นี่ ลิ้นชักก็ตั้งด้านข้าง นี่ก็เลื่อนออกมา เพราะฉะนั้นข้อสำคัญก็คือเวลาที่เราซื้อรางมาเราต้องมากะระยะดูรางก่อนว่าตำแหน่งรูของมันเนี่ย ตรงไหนเราก็ใส่โครงไปตรงนั้น นี่ก็เข้ามาในไซต์ติดตั้ง ตู้ลิ้นชักให้เข้าไปอยู่ในช่องของพวกครัวปูน